อยู่ลักษณะ มันก็เป็นปกติจะเลิกใช้ไหมล่ะ เลิกได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ธรรมชาติมีลักษณะที่สุดของมัน มันจะเลิกลาได้ก็โน่นนะทีนี้ชีวิต เขาว่าอยู่นานเข้านานเข้า จากเด็กเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ก็เป็นผู้แก่ผู้เฒ่าอะไรลักษณะ หาที่จอด เราว่าถึงใช้คำว่า หาที่จอด หาที่จอดให้ได้ เข้าใจให้ได้ ตอนที่มีชีวิตอยู่ที่นี่ เป็นไปได้ก็เป็นคนดีนั่นเองอ่ะ เป็นคนดี เป็นคนดีไม่ได้เนี่ยโอ้ลำบากที่นี่ มันถึงมีโจรมีผู้ร้าย มีคนดีแล้วคนไม่ดี ก็กินข้าวด้วยกันนี่แหละทีนี้ ก็มีเขาบอกมีจมูกหายใจด้วยกันนี่เนี่ย มันเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ เป็นมาตั้งนาน เป็นมาตั้งนาน เกือบทุกอย่าง มันลงตัวแล้วหรือยัง บางทีมันก็ไม่ลงตัวนะ ยาวเหยียดเลย เวลาทำนะทำทำทำอย่างนั้นเนี่ย ได้มาแล้ว ตอนจ่ายนี่ช่างง่ายเหลือเกิน เขาบอกได้มาง่ายก็เสียไปง่าย บางทีก็ได้มายากเย็นแสนเข็ญนั่นแหละยากกว่าจะได้มา แต่ก็หมดไปง่ายๆเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อถึงบอกว่าถ้าไม่รู้จักกำลังของตัวเองอันนั้นลำบาก อันนั้นลำบาก อย่างที่เขาบอกทำบุญเอาหน้าเป็นต้น ทำบุญเอาหน้าทำบุญแข่งกัน คนนี้ทำ20เราก็ลง100 <laughs> อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นมันหลงทางตัวเองนะมันหลงทาง ในทางธรรมะในทางศาสนาในคำสอนเนี่ย ทำแล้วอย่าลำบากตัวเอง ทำแล้วอย่าให้ลำบากตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าลักษณะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดให้มันต้น ก็เอ็นดูตามกำลังของตัวเองนั่นแหละ เอ็นดูตามกำลังของตัวเองนะทำตามกำลังของตัวเองอย่างเงี้ย ก็จะพอดีทีนี้มันพอดี ถ้าเรา ไม่เข้าใจเรื่อง หลักอย่างยกตัวอย่างหลักเกณฑ์เนี่ยบอกโลภโกรธแล้วก็หลง โลภโกรธแล้วก็หลง หลงว่าตัวเองมีไงแล้วทีนี้ก็ ใช้ใจทางที่มัน เกินความพอดี เกินแต่สิ่งที่เรามีอยู่ อย่างนี้ ก็ลำบากแล้ว ก็เหมือนกับที่ว่าทำบุญเอาหน้าเนี่ย มันจะได้หน้าไปถึงไหนถ้าพูดถึงตามหลักอะไรลักษณะ หน้ามันจะบานหน้ามันจะกว้าง หน้ามันจะขยายออกไหม มันก็ไม่ขยายออก ไม่ขยายออก เขาจะบอกรู้จักกำลัง ท่านจัดไว้ โลภโกรธหลง ลำดับที่3มาเลยใช่ไหม ก็ถอยกลับมาลำดับที่2โกรธทีนี้ โกรธโอ้โห ท่านบอกว่าโมโหโกธา โกรธ ไม่มีเหตุไม่มีผลเลยอะไรสักนะท่านเรียงระดับไปงั้น ถ้ามีทั้งสามอย่างหนักๆพอๆกันในยุ่งเลยคือโลภโกรธหลง หลงโกรธแล้วก็โลภเนี่ยอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตัวเองอะไรที่นี่มันก็ไม่อยู่ในกรอบของศีลของธรรมแล้วทีนี้ ไม่อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ก็โลภไงโลภอยากได้มากๆท่านว่าที่นี่มันตรงกันข้ามกันทีนี้ ละ ลดเลิกเลิกลดละทีนี้ เราเลิกได้ขนาดไหนเราละได้ขนาดไหนเราลดลงมาหรือเปล่า ถ้าไม่ลดลงมีแต่เพิ่มกับเพิ่ม เพิ่มสิ่งที่ไม่ควรเพิ่มทีนี้ หนักโกรธน้อยก็โกรธมาก โลภ น้อยก็เป็นโลภมากไปทีนี้ ยุ่งเลย หลวงพ่อไปงานบางงานหลวงพ่อก็เห็นนะแต่บทบัญญัติธรรมวินัยก็ว่าท่านบอกว่า ท่านพูดเรื่องเปรตนะท่านพูดเรื่องเปรต มันฝังแล้วก็มันดองในหัวจิตหัวใจของเรา มันฝังมาตั้งนานนะ มันฝังรากลึกเลยโดยซ้ำไป โลภโกรธหลงแล้วทีนี้ถ้าเราไม่มาปฏิบัติไม่ไต่ตองไม่พิจารณา มันจะลดลงได้ไหมนะ มันจะลดปัญหาสิ่งเหล่านี้ลงได้ไหม ถ้าเรามีปัญญา ปัญญาต้องปัญญาดีเลยนะไม่ใช่ปัญญาเลวปัญญาทรามอะไรนะ ท่านก็กล่าวไว้ในหลัก ที่สุดของมันก็อยากจะกอบอยากจะโกย อยากจะกวักอยากจะโกยเลย เราคิดว่าจะอยากจะกอบเอาคุณงามความดีไหมนะ อยากจะโกยคุณงามความดีไหมอยากจะกวักเอาคุณงามความดีไหมล่ะ หรือมัวแต่คิดอย่างอื่น จะเอาลูกเดียวจะเอาลูกเดียว ไม่ลดไม่ละไม่เลิกอย่างที่หลวงพ่อว่า ยุ่งเลย ยุ่งเลย โอ้คนนี้อายุมากแล้ว โลภมากเหลือเกินนะ โอ้คนนี้อายุยังน้อยอยู่เลย โลภมากเหลือเกิน เขาจึงบอกเชี่ยมสอนตัวเอง ดูอารมณ์ตัวเองดูความพอดีของตัวเอง บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะหลวงพ่อไม่จำเป็นอยากได้ไปเฉย ได้ก็ไปทิ้งไว้เฉยไม่ได้ประโยชน์เลย ไม่ได้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับมีค่าทาสบริวารเหมือนกัน เมื่อก่อนหลวงพ่อฟังเรื่อง บางเรื่องหลวงพ่อ คิดได้นะ คิดได้ว่า ทำไมเขาต้องการบริวารมากๆทาสชาย500ทาสหญิง500เหมือนกัน เวลาไปทำบุญทุกวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่นะว่า เงินไหลนองทองไหลมาในลักษณะ ถ้าเรา เอาง่ายๆอย่างที่บอกว่า ถ้าชีวิตครอบครัวนี่ ถ้ามีภรรยาสัก500เปรียบเทียบว่ามีทาส500มีทาสข้าทาสบริวาร ทาสหญิงก็500ถ้าทาสชายก็500เป็นพันไปแล้ว ทั้งวัวทั้งเกวียนไปด้วยเลยเมื่อก่อน หลวงพ่อว่าท่านเขียนไว้เพื่อ นำมาสอนเราเนาะ นำมาสอนนำมาบอก ก็โลภมากแล้วถ้าเราแบกเกินกำลังนะ ถ้าเป็นคนขี้โกรธขี้งอนขี้อะไร ขี้หึงขี้หวงเลยนะ คำนำหน้ามันขี้หึงขี้หวงขี้โกรธขี้งอนเลย ยุ่งนะ ไม่มีเหตุผลนะ หึงไม่มีเหตุผลหวงไม่มีเหตุผล โลภไม่มีเหตุผล มันไร้เหตุผลอะไรอย่างนั้น มันไร้เหตุผล อยากจะได้ของเขามาเป็นของเรา หาวิธีฉันได้ทีนี้หาวิธีฉันได้ เหมือนกับทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันที่บอกว่า จี้ บังคับ ขู่เข็น ปล้นจี้ครบหมดเลยทีนี้ ได้มาแล้วมีความสุขไหมนะถ้าได้มาไม่ จ้องจะขโมยของเขาลักของเขา มาเป็นของตัวเองอย่างนี้ มันจะมีความสุขไหมล่ะถ้าคิดจริงๆคิดจริงๆอะเนาะ มันจะมีความสุขตรงไหน ก็ ท่านกล่าวไว้แล้วนี่ ผู้รู้ทั้งหลายท่านกล่าวไว้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะเราไม่ใช่เฉพาะรุ่นเรา บอกกล่าวตักเตือนเตือนแล้วเตือนอีก อย่านะอย่านะ อย่าไปทำนะอย่างนี้เป็นต้น ย้ำแล้วย้ำอีก แล้วก็พอเข้าใจได้ทีนี้ พอเข้าใจได้ เกือบทุกครั้งทุกคราว คนเราเนี่ยนะ เป็นคน ก็จะขับเคลื่อนยกตัวขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ เป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูงนะ เปรียบเทียบกับว่าคน ปุถุชน ปัญญาชน อริยชนอย่างเป็นต้น มันต้องขับเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นขึ้นมาเลื่อนขั้นขึ้นมา เป็นปัญญาชน เป็นอริยชนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เป็นปุถุชน คำว่าคนก็เช่นกันเลย แล้วคนกันไปทั่วเลย กว่าจะมาแยกแยะได้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้ เป็นผู้มีปัญญา บางทีก็จมอยู่ตรงนั้นแหละทีนี้ จมอยู่ตรงนั้นแหละเขาบอกทุกข์หนักเลยทุกข์หนักเลย ก็ทุกข์อะไรก็หาเรื่อง เราไม่หนีเหตุแห่งทุกข์เราไม่ดับทุกข์ มันก็ทุกข์อย่างนั้นแหละ ท่านถึงบอก บริโภคใช้สอยให้ไต่ตองให้พิจารณา ให้พิจารณา อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เช่นกันที เสร็จแล้วก็เช่นกัน ลงตัว อย่าไปมั่วจ้ะนะอย่าไปมั่ว ทำตัวดีๆอย่าไปมั่วอบาย คบเพื่อนที่ดีนะ คบบัณฑิตนักปราชญ์นะ ฟังคำสอนบัณฑิตนักปราชญ์นะ หลวงพ่อไปฟังมาก็ได้ยินมานานได้อย่างที่เห็นท่านบอกว่า หนีสุนัขหนีหมาเนี่ยให้หนีศอก หนีวอกให้หนีวา ไล่กว่านั้นทีนี้ ร้ายกว่านั้น เขาบอกว่าหนีโจรพาลาหนีโจร หนีคนผ่านหนีให้ห่างเลย หนีให้ห่างเลยมันก็คบเพื่อนไม่ดี ถ้าก็กล่าวให้เพื่อน เพื่อนกินหายาก ถ้าพูดอย่างนี้ก็มันก็ผิด เพื่อนกินเนี่ยมันเยอะ เพื่อนตายมันหายาก เพื่อนกินพอได้อยู่อะไรนั่น จะได้อยู่เย็นเป็นสุข อย่างนี้เป็นต้น เอาทำความเข้าใจนะวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อน ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้าคราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ